สวัสดีค่ะ พบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตาลสิพากินตำป่า ตาลซื้อตำป่ามาจากร้านพี่น้อง ร้านค้าเพิ่น ร้านนี้เป็นร้านแรกที่ลองชิม นี่ค่ะ ได้ถุงเบ้อเร่อเลย 50 บาท มีหัวหอยใส่พร้อม ตาลเห็นหมู่ไปนั่งกินแล้วก็เช็คอินร้าน ตาลก็เลยไปซื้อตามมา เพราะว่าอยากกินหัวหอยเชอรี่ ตำป่าใส่หัวหอยเชอรี่ มา เรามาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ ได้เยอะมาก โอ้โห เป็นตาแซ่บ เขาใส่กุ้งแห้งให้นำจ้ะ เดี๋ยวตาลชิมก่อน แซ่บจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะอาหารเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ สวัสดีรอบที่สองอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง นี่แหละตำป่าที่ตาลได้เปิดให้เบิ่งเนาะ ตาลถืกหมู่ป้ายยามาจากในเฟซบุ๊กพี่น้อง เห็นหมู่เช็คอินไปนั่งกิน ตาลก็เลยซื้อมากินตามเลย เห็นหัวบักหอยนี่แหละพี่น้อง ก็เลยอยาก ตำป่าแซ่บต้องมีหัวบักหอย แซ่บจ้ะ อันนี้เส้นข้าวปุ้นตาลอุ่นมาพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นของเจ้าของเองแหละ เส้นข้าวปุ้นแห้งลวกไว้แต่หลายมื้อแล้ว เวฟมา แล้วก็มีผักค่ะ ผักที่ร้านเพิ่นให้มามีผักบุ้งกับกะหล่ำ ส่วนผักกาดหอมเป็นของเจ้าของเองจ้ะ เพื่อได้แกล้มเนาะ อ๋อ สีมันสวยเพราะเพิ่นใส่บักกอกนะพี่น้อง แซ่บเพราะมันแซ่บ มาจ้ะ คำแรกกัน ใส่หัวบักหอยด้วย แซ่บ สีสันดีและรสชาติอร่อย ตำป่าที่ตาลมักกินคือใส่หัวบักหอยแล้วก็ใส่หน่อไม้พี่น้อง มันเป็นคือกินตอนอยู่สมัยอยู่เรียนอยู่ร้อยเอ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลี สิได้ไปซื้อดูอยู่แล้วบัดนี้ ใส่ช้อนเพราะว่ามันต้องซดพี่น้อง เพิ่นใส่กุ้งแห้งมานำจ้ะ ชิมกุ้งแห้งกัน กุ้งแห้งบ่เค็ม ใส่ข้าวปุ้นไปด้วย ฝนตกเลยพี่น้องตอนนี้ ตาลอัดอยู่ ปิดอันประตูกระจกไว้อะ มีเสียงฟ้าฮ้องนำ บ่รู้ว่ามันเข้าไมค์บ่ล่ะ กบก็ยังบ่อ่อมพี่น้อง ยังบ่คิดอยากเลย แช่ไว้หั่นละ ผักกะแยงซื้อมาสองรอบแล้ว ซื้อมาถ่า มันยังบ่คิดอยากปานใด หอยหัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ตอนนี้ร้านอาหารเขาเปิดให้นั่งกินได้แล้วพี่น้อง สิได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ตาลเห็นในเพจ ห้างเมกะบางนา เปิดมื้อแรก คนไปเต็มเลย คนอัดอั้นนะ บ่ได้ออกข้างนอกโดน ของตาลดีใจที่ร้านหมูกระทะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแค่นั้นก็พอแล้วพี่น้อง ส่วนห้างบ่ปานใด เพราะว่าซื้อของก็ซื้อในเน็ตเอา กะหล่ำเนาะ กุ้งจ้ะ กุ้งแห้ง แซ่บ บางร้านเพิ่นโรยมาแล้วมันเค็มพี่น้อง แต่ร้านนี้บ่เค็ม ไอ้ถั่วเป็นหยังบุเวลาโรยมาในกับข้าวตาลบ่ค่อยมัก แต่กินเดี่ยวๆ กินเล่น เอามากินเล่นจั่งซี้ มักอยู่เด้พี่น้องถั่วคั่ว แต่โรยมาในยำในตำบักหุ่งบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่ามันกลบ มันไปกลบรสชาติอาหาร เปลือกบักกอก ส้ม เวลาหย่ำแล้วไปกินน้ำมันยังหวานอยู่ ครับ ได้ร้านแซ่บเพิ่มแล้ว เดี๋ยวไปอุดหนุนดูๆ แต่ว่าเทื่อหน้าต้องสั่งเพิ่มหัวหอยพี่น้อง มักกินหัวบักหอย ให้เพิ่นคิดเงินเพิ่มสิสั่งเพิ่มไป โอเคค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะมื้อนี้ พ้อกันเมนูหน้าคลิปหน้านะคะ ส่วนอ่อมกบเดี๋ยวแช่ไว้หั่นล่ะพี่น้อง แข็งแล้วล่ะบัดนี้ จั่งใดตาลกะฝากกดติดตาม กดถูกใจนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ